ผัดเผ็ดปลาแซลมอนเจ้า อันนี้พริกแก๋งเนาะ สมสีจะผัดพริกแก๋งหื้อหอมก่อน พริกแกงเผ็ดอะ ผัดหื้อมันหอมเสร็จแล้วก็ใส่เครื่อง ใส่ปลาแซลมอน ใส่กระชาย พริก พริกขี้หนู ใส่ลงไปผัดหื้อมันหอมเลยเจ้า เสร็จแล้วก็ปรุงเครื่อง ชูรส น้ำตาล นิดนึง ซีอิ๊วขาวเจ้า ใส่นมสด หรือว่าวิปปิ้งครีมลงไป สมสีมีใบโหระพาเนาะ สมสีจะใส่ผักชีแทน ใส่หอมป้อมนะเจ้า ใส่หอมป้อมแตน แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อย ไปกิ๋นข้าวตวยกั๋นเจ้า นี่เจ้า ไข่ดาว ผัดเผ็ดปลาแซลมอน สมสีเอาหนังมันออกนะ
ผัดเผ็ดปลาแซลมอน มากิ๋นข้าวตวยกั๋นเจ้า ไข่ดาวนะคะ <coughs> อร่อย เผ็ดพอดีเลย สมศรีไม่ได้ใส่ใบโหระพานะคะ เพราะว่าไม่มี ก็เลยใส่หอมป้อมแทน ใส่ผักชีแทนลงไป อร่อยค่ะ